เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะครับ หลายๆคนที่อยากจะลดน้ำหนักดูแลสุขภาพ แต่ว่าเรื่องของผลไม้เนี่ยเสีย
อือหือ
มันปวดเฮดมากนะ เพราะว่าบางทีก็เอ๊ะผลไม้ประเภทนี้มันอ้วนไหมนะฮะหรือว่ามันหวานเกินไปไหมกินแล้วมันจะมีปัญหาไหม
ค่ะ อือหือ
วู้ดดี้จะเจอคำถามเด็ดเลยก็คือพี่กินทุเรียนอ้วนหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้เนี่ยน้องต้องไปเรียนประถมใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าน้องจะถามว่ากินทุเรียนอ้วนหรือเปล่า
ไม่ก็มันเป็นผลไม้ไงบางคนก็รู้สึกแบบฉันอยากกินผลไม้ทำไมกินทุเรียนไม่ได
คนส่วนใหญ่แค่อยากได้เหตุผลที่จะทำให้เขากินต่อเท่านั้นเอง
้ เพราะความอยากอะเนาะ
จริงๆเขารู้กันอยู่ว่าอย่างแตงโมเนี่ยกินมากก็อ้วนมันหวาน
ค่ะ อือหือ
เอางี้ดีกว่าอะไรที่มันหวานเกินมันก็อ้วนแน่นอนแต่ ฟังดีๆครับเช้านี้เราจะนำรถเข็นผลไม้เนี่ยซึ่งหลายๆคนจะคุ้นเคยกันดีตั้งแต่
ใช่
โตขึ้นมาเลยจะเห็นรถเข็นผลไม้คราวนี้คุณจะได้เลือกได้ถูกว่าเอ๊ะมันควรจะเลือกผลไม้ประเภทไหน
เนาะบางทีเราไม่รู้ว่ามีผลไม้เยอะมากเราสามารถทานอะไรได้บ้างที่จะไม่อ้วนวันนี้เรายกมาเลยนะคะรถเข็นผลไม
พร้อมกับ้เชฟเอฟมาแล้วครับนี่
เย้
เป็นพ่อค้าเก่าพี่ แม่เคยขายผลไม้ครับผมเขารู้หมดว่าผลไม้อันไหนควรทานได้
อะไร มา
สวัสดีค่
อันไหนที่ทานไม่ได้
อรุณสวัสดิ์ครับเชฟ
ะ
สวัสดีครับ
เพิ่งรู้ว่า
เชฟ
สวัสดีครับ
เชฟมีรถเข็นผลไม้ด้วยมาเลยครับ
วันนี้มาแนวแปลกครับมาแนวผลไม้
เนี่ย เชฟ ต้องบอกคุณผู้ชมนี่คือเชฟเอฟนะครับเชฟประจำตระกูลของเราจากฟิตฟู้ดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วต้องขอบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเชฟมากับรถเข็นผลไม้
ใช
ครับ
ที่บ้านเอามาจากที่บ้านหรือที่ไหนฮะ
่
นี่ครับมาจากที่บ้านเลยครับเนี่ย
ส่วนตัว
อ่
<laughs> ส่วนตัวเลย
เลยใช่ไหมคะ
า
ครับ
ไม่แต่เชฟเอฟคะผลไม้เยอะมากทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ลดน้ำหนักอยู่เนี่ยสามารถจะทานทุกอย่างได้ไหมในนี้
แนะนำว่าทุกอย่างเนี่ยทานได้หมดเลยนะครับยกเว้นนะฮะยกเว้นของที่เป็นผลไม้ดองมะกอกดอง
ค่ะ
ของดองต่างๆในผลไม้
อ๋อมันจะมีโซเดียม
มะม่วงดองไม่ได้
มัน
มะม่วง
เลย
จะมี
ดองไม่ได้
ทำไม
โซเดียมมีโซเดียมใช่ไหม
มันทำไมเชฟมันทำไม
เพราะว่าในของดองนะครับแน่นอนเลยเขามีโซเดียมสูงครับทำกินแล้วก็ทำตัวบวมครับผม
ของดองเนี่ย ครับ วันนี้มีไหมฮะเชฟ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ใส่มาเลยฮะ
นี่พี่ เราแยกมานี่เลยครับผม
ไม่มีของดอง
ไหน
สองจานนี้ใช่ไหมพี่อะนี่
อือหืออันนี้เดี๋ยวนะอันนี้คือเราให้ดูว่าในหนึ่งมื้อเนี่ยเราจะทานผลไม้ได้มากสุดเท่าไหร่ใช่ไหมคะที่จะไม่อ้วน
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือผมกำหนดมาให้ว่า1ส่วนตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือทานได้ประมาณ1อย่างแต่ถ้าสมมติว่ามารวมกันก็คือประมาณ1จาน
ครับ
ประมาณนี้
ครับประมาณ 8-10 ชิ้นครับผมต่อมื้อใช่ครับผม
นี่คือหนึ่งมื้อ ต่อวันใช่ไหมคะหรือว่าสามมื้อทานได้สามจานป่ะคะ
ครับผม 3 มื้อ ใช่ครับ3มื้อ3จานครับ
อ๋อโอเคนะ
ให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะตั้งจานประมาณเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนที่คุณทานข้าวเสร็จ เนี่ยประมาณนี้ที่เขาจะมาเสิร์ฟหรือคุณซื้อมาคุณก็จะตั้งนี้ใส่จานแล้วทานกับเพื่อนๆถูกไหม
ครับ
แล้วเราก็จะจิ้ม แต่ถ้าคุณทานหมดเนี่ยทั้งจานเนี่ยนะฮะ
พลังงานมันจะเกินครับผม
มันจะเกินไป
อ
ฮะ
นี่คือการกินผลไม้โอเวอร์เกินแนะนำว่าคุณจะต้องทานประมาณนี้
ืม ค่ะเพราะว่ามันมีรายละเอียดใช่ไหมว่าสับปะรด8ถึง10
นี่
ชิ้นเนี่ยปริมาณแคลอรี่คือประมาณ
120 กิโลแคลครับผม
120 แคลทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่างที่เชฟบอกก็คือเราจะต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะ
ถูกต้องครับผม
ให้อ่านหน่อยดีกว่านะผมเห็นว่าสับปะรดเนี่ย
นะคะ
ผมทานประมาณ6ชิ้น
ครับ
ธัญญากินหาทานกี่ชิ้น
สับปะรดเหรอกินจนกว่าจะแบบรู้สึกว่าพอ
หมดถุงอ่ะหมดถุงอ่ะพี่อ่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าเราทานเกิน8-10 ชิ้นนี่มันก็จะเยอะเกินคนเรานี่ควรจะได้ประมาณกี่แคลอรี่ต่อวันพลังงาน
ต่อวันใช่ไหมครับ
ต่อวันต่อวัน
ถ้าเป็นผู้ชายก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับครับแล้วถ้าผู้หญิงก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
1,500 ครับผมแต่ถ้าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยก็อยากให้ลดลงมาหน่อยนึงอย่างผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็ลดมาอย่างละ300กิโลแคลครับผม
อืม โห
ก็น่าจะประมาณผู้ชายก็1,000 1,200
1,000 1,500 1,800ประมาณนี้ได้อยู่ครับผม
อืม
เนี่ยถ้าดูดีๆนะครับดูดีๆ ไอ้ฟอนต์นี้อ่านไม่ค่อยออกด้วยเดี๋ยวก่อนนะโชค เดี๋ยวจะถามนิดนึงว่าอันไหนที่มันอันตรายสุดอันไหนที่มันทานแล้วมัน
สังเกตไหมครับว่าผลไม้ทุกอย่างเนี่ย ปริมาณใกล้เคียงกัน 8-10 ชิ้นแต่ว่ามะละกอเนี่ย8ชิ้นแต่ว่าให้พลังงานถึง180กิโลแคล
อืม
ค่ะ
ปริมาณน้อยกว่าแต่พลังงานเยอะกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้ากินกล้วยหอม1ลูกเนี่ยเวลาเราเอาไป burn เสร็จปุ๊บเราหิวมากกินกล้วยเข้าไปเลย1ลูก
ค่ะ
โดนเข้าไปแล้ว120กิโลแคล
ก็จะได้ 120
โอ้โหกล้วยหนักนะ
ใช่ครับผม
กล้วยน้ำว้ากล้วย
กล้วยหนักกล้วยหนัก
กล้วยหนัก
น้ำว้าก็
กล้วยหนัก
กล้วยมะม่วงเงี้ยมะละกออุ้ยพี่มะละกอหนักสุดเลยเหรอ
รองลงมาเนาะ นี่เงาะ4 ลูกใครจะรู้60 แคลเลยนะ
เวลาซื้อมา1กิโลนั่งกินเพลินเลยครับผมโดน
เดี๋ยวนะผมนึก
เนาะ
พลังงานไปไม่รู้ตัวเลย
งั้นเรามาเรียงกันใหม่ดีกว่า
เออ
ตัวที่น่ากลัวที่สุดอันนี้คือผลไม้ที่ทานได้นะครับแต่ตัวที่น่ากลัวที่สุดอันดับแรกคือ
ใช่ครับผม มะละกอครับผม
มะละกอ
ตอนแรกผมคิดว่ามะละกอนี่
ไอ้ยะ
<laughs>
ใครจะรู้เนาะ
รองลงมาคือ
รองลงมาเนี่ยก็จะเป็น แตงโมครับผม
แตงโม
แตงโมเนี่ยคนไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วดูแล้วน้ำตาลหวานหวานแต่จริงๆแล้วถ้ากินแล้วกินเยอะๆกินปริมาณแบบมากๆเนี่ยก็โดนพลังงานโดดไม่รู้ตัวเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ปลอดภัยสุดอันดับแรกคือ
ดูครับก็เป็นชมพู่ครับ4ลูกเพิ่งจะ60แคลเอง
โอ
อือหือ
ช้มพู่
แล้วก็ฝรั่งด้วยป่ะครับ
ใช่ครับฝรั่งครับ1ผลกลางๆนะฮะประมาณ120แคลเหมือนกันครับผม
ค่ะ
โอ้ย
ในเมนูที่เชฟเอฟเนี่ยจะทำให้กับแจ็คกับผมเนี่ย
ครับ
อือหือ
ที่ทานกันทุกวันเพราะเราใช้บริการของ Fit Food Always เนี่ยนะฮะก็จะมีผลไม้ประมาณเนี่ยมีแอปเปิ
ใช่ครับมีแอปเปิลครับมีแก้วมังกร
ลด้วยแล้วก็มีแก้วมังกร
ครับ
ครับ
เมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึง
มีสับปะรด ใช่ครับ
แต่แก้วมังกรดีที่สุด
ก็ให้
ดีนะ
พลังงานต่ำเหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะใกล้
อืมนี่สำหรับคนลดน้ำ
อือหือ
เคียงใช่ครับใกล้
หนัก
อือหือ
เคียงกับพวกสับปะรดหรือแคนตาลูปเหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะ
ขอฝากไว้หน่อยว่าของดองนี่ตัดไปเลยนะครับ
อือหือ
ใช่ครับแล้วก็เวลาเราไปกินผลไม้รถเข็นเนี่ยเราจะชอบจิ้ม
ใช
ครับ
่
เราจะโดนใช
ตัวอร่อยเลยอ่ะ
อ๋อ่น้ำจิ้มไง
จิ้ม
น้ำจิ้มครับเช่นพวกพริกเกลือ
อ้วนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
น้ำปลาหวาน
ครับ
น้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยครับผมว่า
ค่ะ
อันนั้นคือตัวดีเลย
ตัวดีเลยเพราะว่าจะโดนพลังงานแบบไม่รู้ตัวพลังงานแฝงครับผม
ตัดได้ตัดไป
นี่
ตัดได้ตัดเลยครับ
น้ำนี่นี่นี่ตัวจิ้มนี่เลย
นี่ ให้กล้องมาดูนี่ให้กล้องมาดูนี่นี่
โอ้ย
นี่บุกมานี่
เนี่ยมันเลิศก็ตรงนี้อ่ะ
โอ้โ
มันเลิศ
ใช่ไหม
ห
ก็ตรงนี้แต่ว่า
แต่มันอ้วนมาก
มันอ้วน
มันจะตายก็ตรงนี้นี่แหละ
ครับผม
นี่
นี่ให้เข้ามาดู อันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือขอเลยแล้วกันหลีกเลี่ยง
ดูสิ
ครับ
ครับ
เลย
ใช่ครับผม
ตัดเลย
ถูกต้องครับ
ทานผลไม้ธรรมดาโดยที่ไม่ต้องมี ไม่ต้องมี
กลิ่นรันจวนใจ
พริกกับเกลือไม่ต้องมีเครื่องปรุงไม่ต้องมีซอสไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น
โอ้ยโอ้โห น้ำปลาหวานกุ้ง
กลิ่นมันใช่เลยอ่ะ
แต่เชื่อไหมว่าไอ้นี่แหละเวลาคุณดูแล้วเนี่ยน้ำลายสอ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าความเค็มความมันเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ อยากกินมากขึ้น
แต่
มัน
นะ
ว่าแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันไม่ได้ลดน้ำหนักดิฉันขอนิดนึงนะคะ
จะกระตุ้นเนี่ย
ใจเย็นคุณย่านี่แต่พี่วู้ดดี้เห็นมี
นิดเดียว
ไม่ได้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 
นิดเดียว
นะพูดแล้วก็ต้องทำ
เฮ้ย
โยเกิร์ตด้วยครับ
ใช่โย
ใช่
โยเกิร์ต
เกิร์ต
วันนี้จะทำอะไรครับ
ก็เปลี่ยนจากการที่เรา จิ้มพวกเครื่องจิ้มต่างๆที่จะ
ครับ
ครับ
เป็นพวกน้ำปลาหวานพริกเกลือต่างๆครับ
ครับ
เราเปลี่ยนมาจิ้มโยเกิร์ตแทน
ครับ
ซึ่งโยเกิร์ตมีประโยชน์พอๆกับผลไม้หรือว่ายังไงครับ
ใช่ โยเกิร์ตเนี่ยเขาจะมีตัวโปรไบโอติกในตัว
ครับ
ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในกระเพาะของเราด้วย
อืม
โอ
ครับ
ค่ะ
้เยี่ยม
ลอง มัน dip ได้ไหมใช่ไหม dip
และจริงๆเราควรเลือกโยเกิร์ตประเภทไหนอะคะ
จริงๆแล้วโยเกิร์ตนะครับเขามีหลากหลายใช่ไหมฮะแ
อือหือ
ฮะ
ต่ก็ถ้าจะดีที่สุดเนี่ยแนะนำว่าเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติและถ้าสามารถเลือกได้อีกว่าเป็นแบบ
ค่ะ
low fat low sugar จะดีที่สุดเลยครับผมื
อ ม
อืมอืม
อ่ะนะสำหรับคนลดน้ำหนัก
สังเกตไหมครับว่า ผลไม้ไทยก็สามารถจิ้มกินกับโยเกิร์ตได้เหมือนกัน
โอ้ย
มันก็อร่อยนะ
อืม อืม
อร่อยอ่ะ
เหมือนแบบ
อร่อยกว่าจิ้มน้ำพริกอีก
เวลาเราทานโยเกิร์ตแล้วใส่ผลไม้ลงไปอ่ะมันก็อร่อยอ่ะ
ใช่ครับผมเหมือนฟรุตสลัดรสชาติ plain ๆเบาๆอะไรเงี้ยครับผม
ดูไฮโซ
เออ
คือเราดู dip แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเอาผลไม้หลายประเภทมาสไลด์
ครับ
อือหือ
ใส่ถ้วยแล้วก็เทโยเกิร์ตทับ เหมือนกินกับมูสลี่กับพวกกราโนล่าก็ได้
ใช่ครับผม
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่า ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราก็จะมีผลไม้ถูกไหมครับที่คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้เราทานกัน
ครับ
อือหือ
แต่ว่าตั้งแต่ที่เรากินมาเรื่อยเนี่ยก็อาจจะทานผิดบ้าง
ครับ
ทานถูกบ้างแต่ที่อันตรายสุดก็คือเรื่องของพริกกับเกลือ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่เราเทใส่ผลไม้นี่
อือหือ
ครับ
แหละนะเราจะเน้นมากอาทิตย์นี้ว่าต้องระวังให้ดีทานผลไม้ควรจะทานผลไม้แบบเพียวๆ
ครับ
คือแบบ สดๆไม่ใช่ผลไม้ซึ่งมีการปรุงแต่งอย่างเช่น
ในกระป๋องนี้
เอาไปดองเดิงผลไม้กระป๋อง
แช่อิ่ม
นี่ไม่อ้วนใช่ไหมฮะ
อ้วนไหมครับ
แน่ๆเลยครับเขาเอาไปแช่อิ่มมาเนี่ย
อืม
น้ำตาลเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในตัวผลไม้เยอะมากหนึ่งคำเราอาจ
อืม
อืม
จะโดนแบบแคลอรี่พุ่งขึ้นไปแบบ เหนื่อยครับผม
นี่คุณผู้ชมก็ถามมะละกอสุกกับมะละกอดิบเนี่ย ให้แคลอรี่เท่ากันไหมครับ
ใกล้เคียงกันครับไม่แตกต่างกันมากเพราะว่าตัวของสารอาหารมันก็ยังคงอยู่ครับผม
ใกล้เคียงกันอ๋อ
อุ้ยอย่างนี้ถ้าเราทานส้มตำก็
ครับผม
ส้มตำเนี่ยก็อาจจะได้
เหมือนกับ
จากสารอาหารจากมะละกอก็ได้แต่ว่าเขาก็จะโดนพวก
อ
น้ำปลา
ก็ไม่
ืม
น้ำตาล
ต้องใส่
เครื่องปรุงรส
น้ำปลาน้ำตาล
ใช่เครื่องปรุงรสใช่ครับ
แล้วมันจะเป็นส้มตำได้ยังไงล่ะ
อ๋อ
บางคนที่อยู่เช้าวันนี้เขาบอกว่าบอกมันเลยดีกว่าถ้าฉันจะต้องลดน้ำหนักช่วงนี้เนี่ย
<laughs> ใช่ไหม
ให้เลือกผลไม้ประเภทเดียวที่ทานได้เรื่อยๆสม่ำเสมอ แค่หนึ่งอย่างจะเลือกผลไม้ไหนครับ
ผมแนะนำเป็นแคนตาลูปครับผม
แคนตาลูปเพราะว่า
แคนตาลูป
แคนตาลูป
แล้วทำไมไม่ใช่แก้วมังกร
แก้วมังกรก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าแคนตาลูปเนี่ย หาซื้อง่าย
ครับ
ราคาถูกกว่าด้วยครับผม
แอปเปิลเขียวล่ะคะ
แอปเปิลเขียวก็ได้ครับอย่างน้อยก็
อืม
มีกากใย
ครับ
ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายครับผม
งั้นแคนตาลูปกับแอปเปิลเขียว
อืม
ใช่ครับผม
สองอย่างนี้สลับกันไป
จัดไปสิครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
นะครับคุณผู้ชม
มา
ค่ะ
ขอบคุณเชฟเอฟด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชฟครับ
เข้าไปติดตามเชฟเอฟนะครับที่ Fit Food IG ชื่ออะไรนะครับเชฟ
Fit Food Always ครับผม
@fitfoodalways นะครับ
ฝากท้องไว้กับเชฟเอฟตลอดเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้เชฟเอฟจะส่งอาหารให้กับวูดดี้กับแจ็คเลย
ครับผม
อือหือ
นะวันนี้ก็อร่อยมากเมื่อเช้าได้ทานทูน่าสลัด
โอ
ของคุณ
ค่ะ
้
เป็นอะไร
ของผมเหมือนกันครับเหมือนกันหมดเลยพี่หนูแหม่มด้วยของพี่ด้วยเหมือนกันหมดครับ
นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามชมพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะวันนี้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเชฟครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด